สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม พี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้ นะครับสิมาแนะนำต่อเนื่องนะครับ กะที่ผมแนะนำลงไปในรูปแบบของ อ่าการฝึกพื้นฐานนะครับ ผมมองเห็นการตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับอ่าท่านที่ฝึกใหม่แล้วก็ ท่านที่ กำลังมองหาจุดที่ ที่สิต่อยอดตัวเองนะครับ นะครับก็ถือว่า มีการตอบรับอย่างดีเยี่ยมเดี๋ยวผมสิลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เฮามาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือคลิปที่แล้วก็คือเล่น ลงลงเนาะ นะครับอ่า นะครับ นี่คือคลิปที่แล้วนะครับบัดนี้คลิปนี้ เฮากลับมาต่อยอดขึ้นไปอีกนะครับถ้าท่านใดที่เข้าใจคลิปที่แล้วแล้วฟังคลิปนี้ก็สิอ่าเข้าใจ ต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่า ลักษณะการดีดนะครับดีดแบบใดพี่น้อง เอาข้างขวาดีด ดีดคือกัน นะครับ เทคนิคการดีดตรงนี้ เป็นเขาเรียกว่าการดีด ดีดดีดสามโน้ตด้วยกันพี่น้องสังเกตเห็นหนึ่งลงสองขึ้น สามไปดีดสายที่สอง นะครับมันจะเป็นลักษณะจังซี่ครับสำเนียงของเสียงนะ นะครับคันซ่าๆก็จะเป็น นะครับ นะนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับให้ อันนี้คือชุดแรกนะครับชุดแรกที่พี่น้องที่ต้องไปฝึกนะครับบัดนี้ชุดที่สองก็คือให้มาให้มาดีดสายที่สอง อ่าลง อ่าสายที่สองนะครับลงขึ้นแล้วมาลงที่สายที่หนึ่งครับอันนี้ เหมือนกับว่าสลับกันนะครับชุดที่แรกคือดีดสายที่หนึ่งเนี่ยสองเทื่อ ลงขึ้น แล้วก็มาดีดสายที่สองลงนะครับ ชุดที่สองนี่ให้ดีดสายที่สายที่สองสองเทื่อคือลงขึ้นแล้วก็มาดีดสายที่หนึ่งลงนะครับแบบนี้ อ่าพี่น้องนะครับ ให้ฝึกแบบนี้สักก่อนนะครับก็คือ ฝึกจนได้ นะครับ บัดนี้ฝึกแบบนี้แล้วนำไปใช้แบบใดนะครับพี่น้องมาเบิ่งครับ พอเฮาดีดดีดได้แล้วเนาะดีดได้แล้ว นะครับ นี่คือเทคนิคการเล่น เขาเรียกว่าเล่นอ่าควบสองสายแล้วจากมือใหม่เนี่ยมือใหม่เล่นเล่นสายเดียวนี่ก็ก็ยากพอแรงแล้วแม่นบ่พี่น้องนี่ เพื่อเราสิคุมนิ้วเอานิ้วลง ตามที่เราสิดีดอ่าเพื่อเราสิคุมนิ้วลงให้ถูกช่อง ให้ถูกกับมือขวาที่ดีดมันก็ยากพอแรงแล้วแม่นบ่ครับบัดนี้ เราสิคุมให้ นิ้วเราเนี่ย กดได้สองสายนะครับในเวลาที่ดีดมันยิ่งยากขึ้นนะครับแต่เทคนิคนี้คันพี่น้องฝึกถูกต้องถูกหลัก มันก็สิง่ายขึ้นนะครับการเป็นเร็วเป็นช้าอยู่ที่เราฝึกอยู่ที่ความเข้าใจนะครับผมแต่ว่านี่คือหลักการของมันบัดนี้อ่ะดีดลง ขึ้น ปล่อยนะครับ ลงสายที่สองนะครับ เป็นจั่งซี้ครับ นะครับการจับคอพิณในตรงนี้จับกำเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ เอานิ้วชี้ออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ เนี่ย อ่ะ กดไว้เลยช่องมัน อ่า ขึ้นมาสายที่สอง สายที่หนึ่งข้างขวาที่ดีดลงขึ้นเนี่ยคือกดปล่อย กดปล่อยนะครับสายที่สอง เอานิ้วกลางลงไปกดแล้วก็ดีด พี่น้องเข้าใจเนาะนะครับ นี่คือเทคนิคข้างขวาดีด เทคนิคมือซ้าย กดปล่อย กดสายที่สอง นะครับ กดปล่อยกดสายที่สอง นะครับบัดนี้สร้างความสัมพันธ์กันระหว่างขวาซ้าย นะครับบัดนี้พี่น้องสังเกตว่าถ้าเฮาดีดต่อเนื่องล่ะ นะครับข้างขวาดีดแต่ข้างขวาอย่างเดียวต่อเนื่อง นะครับมันก็สิไหลต่อเนื่องแม่นบ่พี่น้องบัดนี้ ข้างมือซ้ายเฮาก็กดต่อเนื่องล่ะ นะครับเอามาร่วมกันมันสิเป็นจั่งซี้ครับ พี่น้องสังเกตเห็น นะครับมันจะเป็นจั่งซี้เลย นะครับพอมันไหลพอมันไหลเสียงมันสิกลมกลืนกันเข้าไปนะครับ อ่านั่นก็เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างมือขวามือซ้ายเรานำนะครับทำให้เกิดสำเนียงที่อ่า มันกลมกลมกล่อมกลมกลืนกันนะครับผมนะครับนี่คือเทคนิค การเล่นอ่าสองสายในในในชุดแรก นะครับพี่น้องบัดนี้ชุดที่สองชุดที่สองคือที่ผมบอกว่าให้ดีดสายที่สองแม่นบ่ นะครับอ่าชุดแรกได้แล้ว ชุดที่สอง นี่ครับ ข้างขวาเล่น สายสองลง ขึ้น มาดีดลงสายที่หนึ่ง อ่า พี่น้องท่านเนาะนะครับ บัดนี้ฝึกข้างขวาให้ได้คล่องๆเป็นจังซี่ครับ นะครับ หลังจากนั้นให้เอามือซ้ายเข้าไปนะครับมือซ้าย มือซ้ายที่เริ่มจากโน้ต อ่าตัวโดเนี่ยนะครับ นะนะครับ ข้างขวาเฮาดีดลงขึ้นแล้วก็มาลงสายหนึ่งตรงเนี้ยถ้าเฮาเล่นคล่องแล้วเฮาบ่ต้องไปเพ่งเล็งในข้างขวาแล้วเพราะว่าจั่งใดเฮาก็ดีดถูกแม่นบ่พี่น้องบัดนี้เฮามาเล็งที่มือซ้ายล่ะอ่าดีดลงกดโด ดีดขึ้นกดเร นะครับ ดีด ลงอีกทีหนึ่งสายที่หนึ่งนี่ ปล่อยสายเปล่าเลยครับนี่ครับ เล่นแค่สองช่องเท่านั้นครับโดเรโดเรลงขึ้น ลงขึ้นลงสายเปล่าเฮาดีดลากลงไปเลย นี่ นะครับพี่น้อง หลังจากนั้นครับจุดโฟกัสมัน คลิปนี้ ผมคิดว่าพี่น้องสิ สนุกสนานกับการฝึกแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นหัวลำเพลินนะครับ บาดนี้เอามาต่อกันครับเอามาต่อกันพี่น้องมันสิเป็นจั่งซี้ครับ นี่นะครับ เอามาต่อกันยาวๆมันสิเป็นจั่งซี้ครับ นี่ครับ <laughs> นั่นเห็นบ่พี่น้องนี่คือการฝึกที่ถูกหลักถ้าเราฝึกบ่ถูกหลัก อ่าหลายๆท่านเม้มเข้ามานะครับเม้นเข้ามาว่าฝึกเป็นปี เป็นปีสองปีก็บ่เป็นนะครับนั่นคือท่านอาจสิฝึกยังไม่ถูกหลักการ ของทางเดิน แต่ละแต่ละลายแต่ละ แต่ละสำเนียงนะครับ มันก็เลยทำให้ อยู่ที่เดิมนะครับมันบ่มีความก้าวหน้าเข้าไปไสเลยนะครับแต่ถ้าฝึกถูกหลักคือที่ผมบอกเนี่ย ฝึกจั่งซี้ฝึกอยู่เรื่อยๆผมบอกเลยรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเป็นแน่นอนนะครับเพราะว่ายิ่งเราฝึกมากๆเท่าไหร่ความเคยชินนั้นยิ่งเกิดขึ้น พี่น้องเกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นในหลักการที่ถูกต้อง ต่อไปพี่น้องก็จะเป็น นะครับเอาลามีมาใส่ นี่มาคั่นกลาง นะครับเสียงนี้ก็มาจาก ที่ว่าผมบอกว่าให้เล่นยาวๆนั่นแหละ เนี่ย นะครับมันสิหนีไปไสพี่น้องถ้าเฮ็ดให้ถูกหลักนะครับโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ให้พี่น้องไปฝึกขอให้ประสบผลสำเร็จทุกๆท่านละกันผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ